พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรี Thanipol Sangpaksa นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็มีปัญหาข้อกฎหมายที่ได้มีการสอบถามมาจากแฟนเพจนะครับ ซึ่งก็มีคำถามว่านะครับ กรณีที่ว่าซื้อบ้านต่อมือสองนะครับ จากเจ้าของเดิม ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยได้ปล่อยให้คนเช่าอยู่ก่อนหน้านั้น ถ้าโฉนดบ้านหลังนั้นเป็นของเราแล้ว แต่คนเช่ายังไม่ออกจากบ้านหลังนั้น ยังอ้างว่าไม่มีสิทธิ์มาไล่ได้ภายในเดือนเดียว เพราะยังไม่มีที่ไป แต่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นเหมือนกันนะครับ และเราก็เป็นเจ้าของนะครับ มีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เขาออกจากบ้านให้เร็วที่สุด นะครับผม คำแนะนำนะครับจากผมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า หากเจ้าของที่ดินนะครับ กับผู้เช่านะฮะเขาได้มีการทำสัญญาเช่ากันเป็นหนังสือนะฮะลงลายมือชื่อเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยเป็นสำคัญแล้วนะฮะ ตัวผู้เช่านะครับเขาก็ยังคงมีสิทธิ์เช่าบ้านและอาศัยในบ้านที่เช่า จนกว่าจะครบกำหนดเวลาเช่านะครับ ถึงแม้ว่านะครับตัวท่านเนี่ยจะได้รับซื้อแล้วก็รับโอน ที่ดินดังกล่าวเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ในบ้านนั้นก็ตามนะครับ แต่ว่าท่านเนี่ย ในฐานะผู้รับโอนบ้านที่เช่ามานะฮะโดยมีสัญญาเช่านั้นนะฮะ จะต้องรับไปด้วยนะครับ ทั้งสิทธิ์นะครับ รวมถึงนะฮะหน้าที่ของเจ้าของเดิมผู้โอนเนี่ยซึ่งมีต่อผู้เช่านั้นด้วยนะครับ เพราะว่านะฮะเหตุผลเพราะตามกฎหมายนะครับ สัญญาเช่าบ้าน ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์นะฮะระหว่างเจ้าของเดิมกับผู้เช่าเนี่ยย่อมไม่ระงับไปเพราะเหตุโอนกรรมสิทธิ์ ในทรัพย์สินซึ่งให้เช่านะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา 569 นะครับ สรุปแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านจะสามารถทำได้นะฮะณตอนนี้เนี่ย ก็ควรนะฮะจะมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้เช่านะครับ เพื่อให้ทราบความประสงค์ของท่าน ในฐานะที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในบ้านนะครับ ว่านะฮะ ท่านเนี่ยไม่มีความประสงค์ที่จะให้ผู้เช่าเนี่ยเช่าอยู่อีกต่อไปนะครับ หากครบกำหนด ตามสัญญาเช่าเดิมนะครับผม เมื่อถึงเวลาครบกำหนดตามสัญญาเช่าเดิมแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะให้ผู้เช่าเนี่ยออกจากบ้านของท่านที่ท่านซื้อมาไปได้นะครับผม นี่ก็คือคำตอบของคำถามนี้นะครับ ส่วนคำถามหน้า ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ